พุ่งตรงๆนะ มานะ สั่งข้าวอย่างนี้สักจานหนึ่งแล้วก็ ต้มเลือดอันหนึ่งชุดหนึ่งโคตรดี เผ็ดเผ็ดกำลังดีไม่ไหม้หน่อยๆกำลังดีฟินอร่อยโคตร ครับผมก็ ทำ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 
สักทีเหอะ
ก็ต้องบอกว่านะครับวันนี้เนี่ยเราก็กลับกันมาอีกแล้วหลังจากโควิดระลอกครั้งที่ 83 ของเรานะครับและนี่คือรายการกินอิ่มๆไม่เน้นเล่นครับผม
เฮ้ย กินเล่นๆไม่ได้ดี
ใช่ รายการใหม่แล้วทีนี้เราเปลี่ยนใหม่แล้วเพราะว่าหลังจากหลายๆเทปที่เราทำกันมาเนี่ยเรากินเล่นเราไม่กินเล่นเลยแล้วอิ่มทุกร้านเลยเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เราจะมาในรายการที่ชื่อว่ากินอิ่มๆไม่เน้นเล่นนะครับผมเป็นการเดินทานอาหารและการกินร้านอาหารที่เราชอบกินนะครับและตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน ไม่พูดแล้วกันนะครับอ่านออกไหมเลือดหมูคุณศรีครับอยู่ที่พัทยากลางนะครับผมนะครับต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยตั้งแต่โควิดอะเนาะพัทยาเราก็พูดง่ายๆคือรกร้างกันเลยทีเดียวเชียวแต่ว่าร้านนี้ยังคึกคักเช่นเดิมนะฮะต้องบอกว่าร้านนี้เนี่ยเป็นร้านที่เก่าแก่มากๆเห็นเขาบอกว่าอยู่มาแล้ว40 ปีตอนนี้มีทั้งหมด4 สาขานะฮะในพัทยาเท่านั้นนะครับ มีสาขาไหนบ้างขึ้นตรงนี้นะครับ <laughs> แล้วก็ต้องบอกว่าวันนี้เราอยู่ที่พัทยากลางนะครับเป็นสาขาต้นตำรับ ของที่นี่เลยนะครับเมนูหลากหลายเมนูเลยที่ขึ้นชื่อมากมายก่ายกองนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยเขามีทั้ง ต้มเลือดหมู มีทั้งต้มยำอะไรเต็มไปหมดเลยเอาเป็นว่าคุณก็มาดูเองแล้วกันนะครับก็หลายต้มเลือดหมู แต่ว่าผมสั่งไปแล้วนะยังไม่ลองกินเดี๋ยวเรามาดูว่าเป็นยังไงกันแล้วก็ส่วนอาหารตามสั่งเนี่ย ของเขาก็ใช้หมูหมัก ที่เขาใช้ทำไอหมูต้มเลือดหมูนี่แหละเอามาทำนะฮะ
นี่คือเขาบอกใช่ไหม
ก็คือ ฟังอ่านเขามาก่อนที่จะมานะฮะนี่เลยเนี่ยมีหมูกระเทียมหมูคั่วพริกเกลือนะฮะหมูผัดพริกแกงเดี๋ยวเราลองดูว่าเราคือผมสั่งแต่แบบ เป็น signature ของเขาแล้วกันเนาะว่ามาทานกันว่าเป็นยังไงนะครับ เนาะก็เดี๋ยวเราลองดูแล้วกันนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวมารีวิวให้ฟังเนาะโอเค bye แล้วนะครับอาหารเร็วมากครับทุกคน อาหารเร็วจริงๆเร็วไหมครับน้องจอยเอาไม่ฟังเลยกินแล้วเหรอ
เร็วมาก
จัดแล้ว
อร่อย
จัดเลยนะฮะ
เร็วมาก
อาหารเร็วมากครับทุกคนนะครับก็เมนูที่ผมสั่งไปนะฮะก็คืออันแรกเลยคือต้มเลือดหมูรวม ใส่ทุกอย่างเลยเครื่องนงข้างในเอาหมดเลยเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยเครื่องไม้เครื่องไม้อะไรล่ะเครื่องในนะสดมาก สดซิงกระทิงเด้งมากเลยครับผมแล้วก็ บอกว่าเลือดของเขานะ มันไม่เหมือนที่อื่นก็40 ปีครับทุกคน
มันไม่เหมือนยังไงคะพี่เบน
มันต้องแบบ ก็มันมีสีเลือดหมูจะบ้าเหรอโยนอะไรมากูต้องเล่นหมดเลยเนี่ย คือเนี่ยเขาบอกว่ามันเด้งมากนะครับส่วนในเรื่องของตัวไม่ว่าจะเป็น ตัวกระเพาะนะฮะหรือว่าจะเป็นของตับ ไส้ แน่นๆอ่ะเรามาชิมที่น้ำมันก่อนแล้วกัน
อันนี้คือยังไม่ปรุงเนาะ
ยังไม่ปรุงเลย เนี่ยข้นๆนะ โห คุณเข้าใจอารมณ์แบบ มันพอดีปะ แบบมี 100% ได้ 50% อย่างเงี้ยมันพอดีอะ แต่ถ้าความอร่อยนะ โห ไม่ต้องปรุงอ่ะดีมากเรามาเริ่มกันที่เลือดที่บอกว่าเด็ดที่สุด ไม่มีกลิ่นคาวเลยอ่ะลองกินดูเป็นไงบ้าง
เลือดใช่ไหมคะ
ใช่ อร่อยมากนะครับผม
อืมไม่ขาว
คือมันดึมๆดีอ่ะมันรู้สึกว่าเหมือนเขาดูแลดีมากกับเลือดอ่ะ
<laughs> ดูแลดี
น่าจะเลี้ยงเลือดได้ดีมาก ต่อไป อันนี้คืออะไรครับคุณพัด ลำบากไปแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็เอาเรากินเราถือว่าเรากินความอร่อย
คือผมไม่ได้มาขายเครื่องในอ่ะแต่ว่าก็กินได้
คือปกติ
ตับอันนั้นน่าจะตับ
มันกับกระเพาะปะ
เฮ้ยหยบหยบ
ไม่ใช่ครับกระเพาะอันนี้ครับ
ไหม
อ๋อ
อันนี้กระเพาะใช่ไหมอ่ะมาเอาที่รู้ออกจากก่อน
อ่ะกระเพาะก็ มาแล้วอะไรอีก
โทษนะครับอันนี้คืออะไรอะครับ ฮะ
จี้ค่ะ
เจ้งจี กระเพาะเด้งหนึ่งดัง อร่อย คนละช่องคนละช่องอ่ะเจ้งจีบ้าง โอ้ยอร่อยอ่ะทำไมอร่อยอ่ะ อ่ะหมูชิ้นบ้างหมูชิ้นหมูชิ้น หมักโคตรดี หมูนุ่มอ่ะตับบ้าง ตับที่ดีนะกินแล้วต้องไม่แข็งมากต้องนุ่มๆ ลวกตับเก่งมาก ถ้ากินตับเดียวแค่ตับหนึ่ง
แล้วถ้าตับสอง
ตับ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 
ตับสาม จบอันนี้คือต้องการที่จะเล่น
แค่นั้นเลย
เรากลับไปที่หมูสับไหมหรืออะไรใช่ไหม
หมูสับหมูสับครับ ก็เอาเลยว่าอย่างนี้กันนะฮะ
รวม
เป็นผมนะนี่ ตามแบบนี้เลย ผมมี แล้วเขามีอาหารตามสั่งแต่เขาจะเป็นพวกอาหารตามสั่งบอกว่าเป็นพวกหมู อะไรอย่างเงี้ยหมูกระเทียมหมูกะเพราหมูกะเพรานะครับไส้หมูของเขาในการหมูเขาหมักในการทำต้มเลือดหมู ผมได้สั่งตัวนี้มาครับนี่คือ หมู
ผัดพริกเกลือป่ะหรืออะไร
ผักพริกเกลือไม่ใช่
อะไรอ่ะ
หมูคั่วพริกเกลือ
อ้าวหมูกับพริกเกลือ
นะครับ เรามาลองกันที่เมนูแรกนะครับหมูคั่วพริกเกลือ การกินต้องกินกับข้าวตลอด พูดตรงๆนะ มานะ สั่งข้าวอย่างนี้สักจานหนึ่งแล้วก็ ต้มเลือดอันหนึ่ง
ชุดหนึ่ง
ชุดหนึ่งโคตรดี เผ็ด
มาแล้ว
เผ็ดเผ็ดกำลังดีไม่ไหม้หน่อยๆกำลังดีฟินอร่อยโคตรถ้าคุณอยากใส่แบบสายเผ็ดๆนะแบบ คือแบบเผ็ดๆแบบ กลิ่นกระทะหน่อยๆนะตรงนี้เลยนะครับผมและนี่คือหมูกระเทียม เขาบอกว่าร้านนี้ถ้ามาแล้วต้องมาทานหมูกระเทียมหมูกระเทียมคือที่เรื่องชื่อลือชาของเขาอ่ะให้ดูก่อน
อ่ะ
อ่ะ หมูกระเทียมนะครับ กินโดยคนชลบุรีต้องมีซอสพริกศรีราชาแต่เรากินนั้นเรามาเริ่มกันที่แค่นี้ก่อน
อันนี้คืออีกแล้ว อร่อยอีกแล้ว
สายผมนะชอบอันนี้มากกว่า
เพราะว่าเผ็ดใช่ไหม
เพราะมันเผ็ดผมชอบรสจัดอันนี้แนว เด็กๆแต่กลมกล่อมและอร่อยมาก
อ่ะต่อไปอีกอันหนึ่ง
perfect
นี่
หมู
หมูราดน้ำ
ราดน้ำปลา
ข้าว
อ่ะมาดูกัน
อ่ะกินกับพริกโอ้โห
นี่คือ ช่างภาพผมเขามากินบ่อยนะฮะ อ่ะอย่างนี้ใช่ไหม พริกอย่างนี้นะ และอย่างนี้นะเอานะ
กัดพริกไปตุนโห จุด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 
ไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
พริกกบเลย ขอเล่น ก็คือว่า มันเหมือนหมูภาคสองของหมูกระเทียม ที่เอามาคลุกน้ำปลาเพิ่มหน่อยๆแล้วก็ใส่พริก เอาเป็นว่านะ ใจผม
อ่ะ best seller ว่า แล้ว
The best เพราะว่ารู้ไหมครับทุกคน เพราะว่าพอผมได้กินแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมีความติดกระทะด้วย ผัดแห้งๆไม่ได้น้ำเยอะมากก็ต้องบอกว่าจริงๆนะครับทุกเมนูในวันนี้ที่ผมทานเนี่ย นึงนะแม่งเผ็ดพริกเมื่อกี้นี่แรงมากเลย เหมือนเดิมนะคุณมากินนะ สั่งแบบนี้เลย คุณจะสั่งหมูกระเทียมมาสั่งแล้วแต่คุณเลยแต่คุณต้องมีข้าวจานหนึ่ง แล้วคุณก็สั่งเลือดหมูมาชามหนึ่งกินแต่ข้าวโคตรฟินฟินมากอร่อยมากนะครับสำหรับวันนี้นะฮะกินอิ่มๆไม่เน้นเล่นลืมบอกผมเพิ่งเหลือบไปเห็นนะฮะร้านนี้ทุกจานทุกเมนูไม่มีผงชูรสเลยแม้แต่จานเดียว
อ่าใช่ อร่อยด้วยตัวของมันเอง
ถูกต้อง
อืม
แสดงว่ามันดีมากนะครับร้านนี้ มาดูเลยเขาบอกไว้เลยนะต้องบอกว่าร้านนี้เขาเห็นบอกว่าออกรายการทั้งหมึกแดงออกครัวคุณต๋อยออกวิ่งหลายหลากหลายรายการเลยก็ลอง
แล้วก็มาออกรายการเราด้วย
ใช่รายการเราคนดูประมาณ500กว่าคน <laughs> ก็มาตำกันนะฮะ4 สาขานะครับผมสาขานี้จะเปิดเวลาประมาณ 6:30 นเนาะ
6 ทุ่มถึง5 โมงเย็น
5 โมงเย็น
แล้วก็จะมีในเทอร์มินอลปะ
อยาก ถ้าไม่เราจะเปิดประมาณ 10 โมงถึง3
อืม
ทุ่ม
อืม
ก็ลองไปทานกันดูแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับผมกับช่องกินเล่นๆไม่เน้นอิ่มนะครับวันนี้เรา2คนลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
เลย
อะไรนะคะ
ขายกี่ปีแล้วนะ
เออ10 กว่าปีแล้วค่ะ
20แล้ว
ร่วมจะ20แล้วค่ะตัวนี้ generation ที่สี่แล้วค่ะ
มา โอเคครับผมในนี้เราก็อีกร้านหนึ่งนะเป็นร้านข้างๆกันกับร้านต้มเลือดหมูคุณศรีนะครับคือชื่อว่าร้านมะม่วงน้ำปลาหวานสูตรโบราณแม่ยาวเหลือเกินนะชื่อร้านน่ะ อ๋อชื่อเขานี่นะครับมะม่วงน้ำปลาหวานสูตรโบราณนะครับแม่กิมล้วนนะครับผมนี่คุณดูนู่น โอ้ย น้ำปลาหวานนี่คือขายไหมครับอันละเท่าไหร่ครับเนี่ย
กระปุกใหญ่กระปุกละครึ่งโลคือ100 บาทค่ะ
อันนี้คือตอนกวนนี่ต้องกวนตอนกลางคืนประมาณขึ้น15ค่ำเดือน8หรือเปล่าครับทำไมมันถึงได้ เหนียวขนาดนั้นน่ะน่ากินมากเลย มะม่วงคือมะม่วงอะไรอะครับ
มะม่วงเป็นแก้วขมิ้นกับมะม่วงมันนะคะ
มะม่วงแก้วขมิ้น
แก้วขมิ้นจะเป็นแบบว่าออกสามรสเปรี้ยวๆหวานหวานมันๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มะม่วงมันก็คือว่าจะรสชาติออกมันๆนะคะ
มานี่มานี่ดิมานี่ดิคุณ เขาให้เราชิมนี่นะครับ ดูครับคุณดูนี่ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะกินเองจริงๆให้ดูนะนี่ฮะดูฮะ มันของแท้ไปดูดิ
เหลืองค่ะ
เหมือนกินนี่แหละบิสซาดอะเคยกินปะ
ขอชิมนิดนึงได้ไหมอ่ะ
ไอติมบิสซาดอะเฮ้ยกินแล้วไม่หล่นนี่ไงหล่นแล้ว มา
แค่เอานิดเดียว
แก้วขมิ้น
อยากจะลองชิมว่ามันเป็นยังไง
ดี
เอา
อร่อยอ่ะ อร่อยมาก เฮ้ยพี่อร่อยมากเลยอ่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
พี่กวนนานไหมพี่ทำนานไหม
อร่อย
เออ
ไอ้หม้อเนี่ยใช้เวลาประมาณ
ประมาณ ถ้าเต็มหม้อนี้มัน20 กว่าโลก็ประมาณเกือบ3 ชั่วโมงค่ะ
หมดทุกวันไหมพี่หมดทุกวันไหม
ไม่หมดต้องก็ต้องเป็นเชื้อค่ะคุณขาต้องเหลือให้เป็นเชื้อเวลาเรามากวนใหม่มันจะได้ง่าย
อ๋อ อืม
ทั้งหมดเลยเวลามาขยำแล้วมันจะยากหน่อยค่ะ แบบว่าที่ให้ชิมบางคนไม่กล้าทานกะปิไงคะเราก็เลยต้องให้ชิมว่าเราใช้กะปิอย่างดีไม่ได้ใช้แบบว่า
อ๋อ
อร่อยเหรอ
กะปิที่ไหนครับเนี่ย
กะปิของระยองค่ะ
แค่นิดเดียวยังอร่อยเลยอ่ะ
ระยอง ชุดนี้อะไรครับพี่นะ
ไข่นะ
ค่ะ
พี่เท่าไหร่นะ60 บาท
ใช่ค่ะ
อ่ะ คือถ้าคุณมากินนะคุณก็ต้องมาซื้อแบบนี้อยากกินมะม่วงเฉยๆถ้าซื้อมะม่วงเฉยๆคุณกินที่ไหนก็ได้แต่คุณจะ
มายืนยันอีกเสียงหนึ่ง
กินนี่พี่บอกอร่อยหัน
มายืนยันอีกเสียงหนึ่ง
ชุดพี่สวยมากด้วยวันนี้
อร่อยมากเลยค่ะเมื่อกี้ลองชิมดูนะคะแล้วเขาก็มีน้ำใจด้วยนะคะให้เราชิมและให้กินมะม่วงชิมฟรีก็เลยอุดหนุนค่ะและถูกมากด้วยนะคะ50 บาทได้เท่านี้แน่
<laughs> คือกินวันนี้หมดวันหน้าเลยครับ
ใช่อร่อยมากๆเลยค่ะบ๊ายบายนะคะขอบคุณ
ขอบคุณ
<laughs>
ค่ะ
มา ในนี้จะมีกุ้งนะครับแล้วก็อะไรหอมแดงมาครับพี่
ใช่ค่ะมี
ระวังรถพี่
ส่วนผสมคือกุ้งแห้ง
หอมแดงนะครับ
หอมแดงแล้วก็กะปิค่ะ
แล้วก็พริก ปกติน้ำปลาหวานมันต้องเป็นสีจำไหมเหรอพี่
อันนี้คือทำอย่างสดค่ะเป็นสูตรโบราณ ถ้าสูตรสมัยใหม่คือเคี่ยวค่ะแต่นี่กะปิต้องไปห่อใบตองให้มันแบบว่าสุกก่อนแล้วถึงมาขยำ
เนี่ย ใช่ นะ ครับ อ๋อ
มาทำให้เข้าเครื่องกันอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะผมแปลกใจว่าทำไมน้ำพริกน้ำปลาหวานของพี่มันเป็นสีออกส้มๆส้มกุ้งไหมฮะสีกุ้งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอาบ้านนะครับทุกคนก็ มาพัทยากลางนะฮะแล้วมากินต้นเลือดหมูคุณศรีเนี่ย ก็อย่าลืมมากินแล้วกันนะฮะร้าน ผมชื่อพี่ตลอดเลยอะนี่เลยฮะ แม่กิมล้วนนะฮะมะม่วงน้ำปลาหวานนะฮะผมก็ มาทานกันได้นะครับอร่อยจริงๆนะคุ้มค่าคุ้มราคาครับผม ไว้ผมว่าวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย